นี่นะ ท่าน อบต. ก็ชวนขึ้นไม้ฝาขอบข้างเลยนะทุกท่าน เพราะว่าช่างชุดหนึ่งก็เชื่อมเนาะ เราไม่ได้ใช้ตู้เชื่อมด้วยเนาะ เรายิง
สว่านอันนั้นจะมีบ่
มีสว่านเพียบเลยสามตัว ชาร์จแบตไว้พร้อมแล้ว
ไปเกียว มา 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 มา
มา เราเอานั่งร้าน ย้ายนั่งร้านก่อนก็ได้
นั่งร้าน
ใช่เลยบ่
บ่ได้เลย มีแต่แถวนี่นะ
ไป เราเอานั่งร้านมาตำแหน่งมันก่อน
ต้องปิดตัวชื่อหัวใจ หม้อสว่านแบตไม่เตรียมเราเจอ
นี่นะ ท่าน อบต. ก็ขึ้นไปด้านบนนะทุกท่าน เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ชาร์จสว่านไว้ก่อน เดี๋ยวสว่านแบตหมด ต้องใช้สว่านทั้งหมดสองตัว ว่าจะใช้สามตัวแต่ลืมเอามาอีกตัวหนึ่ง น็อตยาวเกินบ่ แบบสั้นกว่านั้นก็มีเลย พอดีบ่ เดี๋ยวชาร์จแบตสว่านไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสว่านไม่พอใช้งาน ติเมียงในสนายอ่ะ หรือสมอ ให้มาเบือกไล่อ่ะ ติเมียงไหน ฮะ เจียง อะไรอักไล่สนายดิ
นั่งแล้ว
ฮะ เฮ้อ เดี๋ยว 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 อาลูซิงอันไกลเด้ สิเพียงพิน
โอ้ โน
เออ ให้บอยอาลูซิงเด้
หรือเอาลูซิ่งไปมันกี่เซนเนี่ย
เออ
จริงจริงจริง
เออ
แม่นแม่นแม่น เอาใหม่ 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 เอาใหม่ก็ได้
ต่อแล้ววะนะ สังกะสีอ่ะ ให้ค่อนติเมียง ให้ค่อน
เอากี่เซน ตกลงกี่เซน
จากในเปิดเตอะแป้ตัวตุ้นชิหะเมาะเด้อ จะได้อีดังนะ ไกลติเมียงในหะเมาะนะ สังกะสีอัน 760
ลายจาก10 เซนซัวบ่เฮ้ย
760
คือลงเลยดิ
อันให้ดังไปนะ คิดหรอบ่มาวัดมิน
มาดังคือเลยตัวไหนกันนะ
ให้ดังนะไปอักไล่หามออันนี้ชีเส้นนะ
ไล่ดึงไหน
เออ
อันไหนนี่80
ไปอักไล่จากโตเล็กแป้แน่ดึงอยู่ไหนนะ ให้ดังไปอักไล่ชีเส้นนะลูซิ่งนี่นะ
10 เซนเลย
10 เส้นนะ
มัน10 เซน
10 เส้นเลย
10 เซนในก็ประมาณนั้นนะ10 เซน
เออ
เอาเลยเจอกันเลือดลอยได้เลย ที่จังหวัด
วัดอะเอ็ดอะตลับเม็ดอะ กี่ตลับเม็ดวัดล้นจาก10 เซนแล้วนะ อันจังมัดนะ กี่ตลับเม็ดที่ยืมไหมกี่ ลองล้นอ่ะ10 เซนอ่ะพอดีหรือไป15จีเนี่ยเลยตั้งห้ามะจีเนี่ย
เนี่ยก็10 เซน
เออ10 เซนกับ10 เซน
เอาไปกิ้วใส่เลยครับยิงเลยเด้อเจ้าขอสิวัดก่อน
เออ
ไปใส่ ไปใส่ไปใส่ อ้าวบาทนี้บิ๊กกิ้ว อุ้ย
10 เซนเดี๋ยวเนาะเจ้าเลย
ใช่แล้ว โอ้โหเดี๋ยวมันเตะ เป็นประมาณคูเป้เนี่ยเอาทุกข้าวพอ
ไม่ต้องมาโยกกระแทกอันจังอันเรงอ่ะ อ่ำไปมุดได้สิกี่ได้กระแทกนะ มอกรถแม่งกับวันนั้น
กันทำไม
เอื้อ
รถเที่ย
ไม่พา
ใช่เนาะ
นั่นแหละอันจังมุดนะ
เดี๋ยว ไวเลยมากักตื้อได้ กระแทกปะไหน
เออ
ไป
กระแทกและอะไรใจส่วนใหญ่ สกีอันดายิงไม้
เอาเลื่อนมา เลื่อนมา
เดี๋ยวนะ
เออ ยักษ์แม่พี่มาแซงเพื่อนนะ
บ้า มาพูดแล้ว
โอ้ย เยอะเลย บันไดไม้ก้อนได้ปะนะ
เออ เออ
ไอ้ไม่ถนัดเหรอตู้
แล้วล้างกว่าไอ้จอดหรือเปล่าเนี่ย
น้ำหนักเรียกต้นลูก
นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะพี่น้อง บัดนี้ กระโดด เปรี้ยว อุ้ย แต่เชื่อได้เอาตีได้
ตู้นี่ไง นี่คือตรงที่เลยโมนะ
ตัวน่ากลัวแท้ เปรี้ยวรู โอ้ เมียน อุ้ย
เอา ไป
กินไม้ฟ้านะ เหมาะที่จะ โอ้ ต้องเปิดอีตู้อีโน่เลยเนาะ อีนางร้านหนึ่งตอนนึงก็บึ้นนะ เออ อันจังไปต้องอะไรกี้นะ อันจะไปต้องส้นจนแซงนะ ในที่สุดผมก็ได้ขึ้นนั่งร้านแล้วนะทุกท่าน ของวันนี้ <laughs> ตูดเอ็นซะไหนเนาะ ฮะ ใช่ไหมฮะ อันเป็นตัวเอ็นเนี่ย โอ้ ไอ้เอิดปืนให้มาหืบเนาะ โจรเปิ้งเลยหืบเนาะ
เอ็นตอนตกกล้องตอนไหนเองเนาะ ไม่ไปจ้ะ
เออ
แต่ว่าเมื่อกี้ก็ไม่ปกติ ปกติเนาะ ทำไว้
เอ็นหนักเลย
ทำมาเพิ่ง
เออ ตีนมาตีนกลีนเอ็นอ่ะ โลโก้มัน ไม่เชื่อมอ่ะ เออไปเชื่อม เดี๋ยวตัวแว่ไม่จนกี่
ไฟฟ้า
อืม
ฮะ
ต่อแล้ว ต่อแล้ว
วัดเพิ่มอยู่เลยนะก็
เป็นต่างหมด
เป็นในอินต่างเลยเนาะ
มันดีเลยเนาะ
อืม itu เสมอเลยนะ อาวุธก้อนเป็นโนตักหน่อยตัว
มีสมองไหนแค่ ตั้งซี่เลยสินี่เลย
ใกล้เดี๋ยววะเนาะ
สมอง
ใกล้อ่ะ ใกล้ที่ยังกลีนี่ก็ได้
ได้ทำไม
ใกล้10 เซนเดี๋ยววะ
ไปล่วงวัดกันกันไม่พาไปที่จุก ยังไงทำสังสีไปวัดที่อยู่แม่
ยังกลีเนี่ยอะไรตาสมอ ส่วนใหญ่ แลใกล้ที่ไม้ฝา ฮะ เออ คือใกล้กับ อลูซิ่ง 760 นะ วัดจากที่ตู้กระเบื้องนะสินะ
ง่าย แต่ละที่ 7 เมตร
เออ 60 อ่ะ เออ 7 เมตร 60
ตัวนี้ก็ 7 เมตร 60
อันนี้ในจากในเธอใน 6 เมตรเจ้าไหน
6 เมตรก่อน เมตร 60 จบ
เมตร 60 อ่ะ ลองลดไหม เมตร 60 เออ ติมะ เมตร 60 ก็อีกเมตร 60 ดีวะ ไอ้ก็ไม้ฟ้าแล้วนะสินะ เออ เมตร 60 ดีวะ
ก็ไม่ฟ้าเลยระเบิดตก
เออ เมตร 60 เอา ก็เมตร 60 ไม้ฟ้า
นี่เป็นลูกหมูอยู่
ไปอิดลูกหมูก็หันเบ้าย้อยแน่ล้อไว้ไหน แบบ เดี๋ยวไปกับไม้ฟ้าไว้ก่อนก็เนาะ ฮะ เออ เอา โจไม้ฟ้าไว้ก่อนก็ เพราะว่าเดี๋ยวให้จะดังก็ตำแหน่งเหมาะนะ มาลูกหมูเด้อ ใบอันนั้นตะกี้แหละ อันบ่มีแว่นนะ ให้กะไอ้เด้
โอ้ เดี๋ยวให้ไปเถาะ โอเค
เดี๋ยวค่อยเจาะบิดก็ค่อยเอ็ด ตอนนั้นนะกี้อันเคลื่อนแล้วอาจจะยื่นได้เด้ อ่ะ ก็ได้ขึ้นนั่งร้านหน่อยหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ ตรงเป๊ะเลยนะ มาเล็งจากตรงนี้สวยงามนะ ฝากไว้ที่นี้ท่าน สวัสดีครับ